เป็นยังไงบ้างคะทุกอย่างโอเคไหม ใช่เธอขึ้นเครื่องได้แล้ว แต่ต้องทิ้งขนมไว้ที่นี่นะ เธอมีขนมไหม หนูไม่มี งั้นต้องตรวจสอบกันสักหน่อย นี่คือเครื่องสแกนอัจฉริยะที่สามารถค้นหาขนมได้ แล้วมันอะไรกันเนี่ยเจอจริงๆ เธอซ่อนอะไรไว้ เอาออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้ไม่นะลูกกวาดของฉัน อะไรกันเนี่ย นี่มันคือตัวอะไร เธอตลกเหรอ เออ สวัสดี เออนั่นมันช็อตไฟฟ้านี่ ติดกับแล้ว นายชอบของเล่นของฉันไหม ใช่ มันตลกมาก เธอต้องการอะไรอีกอะเธอจะมาที่หลังหูของฉันงั้นเหรอ แต่ต้องทิ้งไว้ที่ลังนะ แล้วนี่คืออะไร เอ้ยน้ำมันจากไหนกันเนี่ย มันต้องล้างหน้าสักหน่อยไง เข้าไปได้แล้ว ขอบคุณมากคุณยาม โอ้สวัสดีคุณแอร์โฮสเตส ฉันคือตัวตลก เอาที่นั่งของฉันอยู่ที่ไหน โอ้อยู่นี่เอง เธอเศร้าทำไมล่ะ ไม่ต้องเศร้านะ ฉันเป็นตัวตลก ฉันทำให้คนหัวเราะได้
Oh, man!
อืม เธอไม่หัวเราะ เอาล่ะได้เวลาทานอาหารของหวานแล้ว อืม สนิกเกอร์สของโปรดของฉัน โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่จริง ไม่น่าซ่อนไว้ในรองเท้าเลยอะโอ้ว้าวนั่นมันนักบิน เขาหล่อจังเลย เข้าไปได้ ใช่แล้ว ฉันสามารถปลอมตัวเป็นนักบินได้ ชุดยูนิฟอร์มเข้ากับฉันไหม และพอมีหนวดหล่อมากเลย เอาโค้กซ่อนไว้ในกระเป๋าแล้วก็ไปกันเลย สวัสดีคุณยาม ให้ฉันเข้าไปได้ไหม แน่นอนเดินทางปลอดภัย สวัสดีสาวสวย ฉันเป็นนักบินนะ พร้อมบินหรือยัง เอาล่ะ ในนี้มีอะไรบ้าง ในนี้สวยดีนะ แล้วโค้กของฉันอยู่ที่ไหน อยู่นี่เอง เยี่ยมเลยฉันกำลังหิวน้ำอยู่พอดี โอ้ อะไรกันเนี่ย เออ แล้วเธอเป็นใครคู่หูใหม่ของฉันงั้นเหรอ เธอต้องเป็นคนใหม่แน่ๆนายอยากดื่มน้ำไหม ไม่ปฏิเสธอยู่แล้วขอบคุณ ให้ตายเขาจะดื่มขวดน้ำของฉันหมดแล้วอะโอ้โทษที ใครกันอีก โอ้จริงด้วยเราจะออกเดินทางกันแล้ว งั้นเรามาบินกันเลยไหมคู่หู พร้อมไหม ฉันจะกดปุ่มให้หมด แล้วเป็นไงบ้างนายโอเคไหม นี่มันน่ากลัวจังเลย เราจะบินแล้วงั้นเหรอ ที่นี่น่ากลัวกว่าในห้องผู้โดยสารซะอีกอะโอ๊ยฉันปวดท้อง นายช่วยดูหน่อยได้ไหม อะไร ฉันงั้นเหรอ ขับเครื่องบิน ฉันเนี่ยนะ ฉันเคยเล่นเกม น่าจะใช้ได้ละคิดว่าจะไม่เป็นไร โอ้ไม่นะ อักษรสีแดง ไม่ดีแล้ว ต้องกดตรงไหนอะฉันทำยังไงดี เรียนผู้โดยสารทุกท่านอย่าเพิ่งตกใจนะ ตอนนี้เราอยู่ในโซนพายุ มันทำให้เรารู้สึกโคลงเคงเล็กน้อย นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย สัญญาณเตือนภัยงั้นเหรอ โอ้ยเขายังชั่วเรากลับมาเหมือนเดิมแล้ว ทุกอย่างไม่เป็นไร ตอนนี้เราต้องมาจัดการกับนายกันเถอะ โอ้ฉันรู้แล้วนายปลอมตัวมา นายเป็นผู้หญิงงั้นเหรอ นิโคล เกิดอะไรขึ้น แล้วนั่นคือใคร เธอต้องออกไปจากเครื่องบินเดี๋ยวนี้เลยนะ เร็วเข้ากระโดดเลย bye bye คู่หู ช่วยด้วย ฉันไม่รู้วิธีใช้ร่มชูชีพ เอกสารเรียบร้อยดี นี่มันอะไรกันเนี่ย คิดแค่งั้นเหรอ ไม่ได้นะ ทิ้งขนมไว้แล้วเข้าไปได้ วันนี้คนเยอะมากเลย สวัสดีค่ะคุณลุง มันคืออมยิ้ม หนูจะวางไว้ที่นี่ และนี่คือพาสเวิร์ดกับตั๋วด้วย
Cool.
ทุกอย่างเรียบร้อยเข้ามาได้ ขอบคุณค่ะคุณลุง แล้วนี่คืออะไรเนี่ย ดูเหมือนลูกกวาดเลย เธอจะหลอกฉันงั้นเหรอ หนูเหรอ หลอกอะไรกัน หนูไม่เคยหลอกใครจริงๆนะ อะไรกันเนี่ยน่ารักจังเลย ใครจะปฏิเสธเด็กๆได้ล่ะ เข้าไปได้ แล้วเข้า แล้วนี่อะไรอีก ให้ผมเข้าไปนะฮะ ไม่ไม่มีทางมันไม่ได้ผลหรอก เธอดูน่าสงสารแต่ไม่น่ารัก สั่งขนมมาแล้วขึ้นเครื่องได้แล้ว สวัสดีค่ะ หนูอยู่บนเครื่องแล้ว โอ้ในที่สุดก็เข้ามาได้ ไม่มีพนักงานอยู่แถวนี้แล้วใช่ไหม เยี่ยมมาก ตอนนี้มาเติมของหวานเพิ่มความสดชื่นกันดีกว่า ลูกโปรดของฉัน จะผ่านเที่ยวบินนี้ไปได้ยังไงถ้าไม่มีมันกัน แล้วก็อยู่บนหัวด้วย ขนมสุดโปรดของฉัน อืม มันเกือบถูกลุงยามยึดไปแล้วอะ หลานชายใส่ชุดให้มันดีๆสิ เอ๊ะตาแกเป็นใครกันมาแซงคิวเนี่ย ใครกันแน่ที่แก เอานี่ไปเลยจะได้เงียบๆนะคุณย่า โอ้ฉันจะซื้อเรือยอชให้ตัวเอง ฉันยังมีอีกเยอะนะนี่เรียกว่าการกุศลไง ฉันให้นายด้วย โอ้ใช่แล้ว นี่มันเงินเดือนของฉันเลย คุณรวย ขึ้นเครื่องได้เลย ขอให้เดินทางปลอดภัย นี่มันอะไรกันเนี่ยสีน้ำตาลงั้นเหรอ โอ้ใช่ มันคือช็อกโกแลต แต่แกหลอกเราอะนี่เงินเล็กๆน้อยๆสำหรับเธอ ไปซื้อของอร่อยกินนะ ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องบินแล้ว เบื่อหนวดเขาแล้วล่ะ ทองของฉันอยู่ที่ไหน นี่แหละของโปรดของฉัน อืม อร่อยจัง เธออยากลองบ้างไหม ไอ้คนหลอกลวง ออกไปจากเครื่องบินนะ ฉันไม่อยากเห็นนายอีกแล้ว ไปเดี๋ยวนี้เลย ตั๋วของคุณเรียบร้อยดี มีขนมหรือเปล่า งั้นก็บินให้สนุกนะ สวัสดีตอนบ่าย งั้นเข้าเรื่องเลยเธอมีขนมหวานไหม ถามจริง ฉันมีของหวานที่ไหนกัน โอ้นั่นกล้องสวยจังเลย ถ่ายรูปฉันได้ไหม ทำไมจะไม่ล่ะขอร้องนะ
อ๋อก็ได้
เออแล้วข้าวขออีกท่าหนึ่ง ตอนนี้แล้วก็มีขนมด้วย ห้ามมีขนมนะ ขอบคุณมากขอดูรูปหน่อยสิฮะ
อืมไม่ ฉันไม่โชว์หรอก นี่นั่นมันกล้องของฉันนะ อย่าเอาไปนะ
เธอบอกว่ากล้องงั้นเหรอ นี่มันหลอกลวงกันชัดๆเลย
ขนมของฉัน กองช็อกโกแลตของฉัน ฉันจะกินมันให้หมด
นี่ออกไปได้แล้ว หยุดก่อน เธอเห็นป้ายนี่ไหม ห้ามขนมหวานและเครื่องดื่ม เอาโค้กของเธอมาให้ฉัน
ฉันจะดื่มให้หมดเอง ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว แอบเอาโค้กเข้าไปได้ยังไงดี ใช่แล้ว ฉันมีลูกโป่งแล้วก็โค้กด้วย เอามารวมกัน แล้วฉันจะมีทรวดทรงสวยๆ ฉันน่าทำหน้าอกจริงๆนะเนี่ย มันเข้ากับฉันมาก และตอนนี้ก็สามารถเผชิญกับยามสุดโหดได้
พระเจ้าช่วยนั่นมันนางฟ้าที่ไหนกันเนี่ย
เธอเรียกใครว่านางฟ้า แต่รูปร่างของเธอมันเจ๋งจริงๆ สวัสดีค่ะคุณยาม
คุณมีตาที่สวยมากจริงๆ
โอ้ขอบคุณ พอดีแม่ให้มา ขอพาสปอร์ตคืนนะ เข้าไปได้หรือยัง
เข้าไปได้เลยฮะ ฉันว่าฉันตกหลุมรักแล้ว เธอต้องการอะไร
ขอขึ้นเครื่องได้ไหม สวัสดีตอนบ่าย ฉันมาทันเวลาหรือเปล่า ถึงที่นั่งของฉันแล้ว มีแต่คนจ้องด้วย
โทษทีฮะ
เอาล่ะ ฉันรู้สึกหิวน้ำเป็นบ้าเลย
เออนั่นมาอะไรกันเนี่ย
อืม รู้สึกดีจัง ค่อยรู้สึกเป็นตัวเองหน่อย และตอนนี้ก็แหวน นี่ก็แหวนเพชรซี่
คนข้างๆฉันนี่แปลกมากเลย ว้าว เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อ๋อ ตอนนี้เราถูกขังแล้ว แต่เดี๋ยว หยุดไวๆก่อน ดูเหมือนจะมีอะไรน่าสนใจอยู่ที่นี่ แมรี่เธอกำลังทำอะไรน่ะ ฉันพยายามจะเปิดกล่องนี้ ฉันสงสัยจังว่าอะไรอยู่ข้างใน เออ มาดูกัน ดูสิ มีอย่างอื่นอยู่ตรงนั้นด้วย ต้องเป็นกุญแจแน่นอนที่อยู่ในกล่องพวกนี้ ฉันไม่ล้วงมือเข้าไปแน่ๆ งั้นมานับเลขกัน ฉันต้องเป็นคนหยิบกุญแจสินะ อ๋อแต่เหมือนว่าฉันต้องควานหากุญแจ โอ้ มีอะไรเปียกๆอยู่ข้างใน น่าจะเป็นน้ำธรรมดา เอาล่ะมาดูกัน อ๋อนี่มันไม่ใช่กุญแจนี่ แต่เป็นปลา ดูสิมันสวยขนาดไหน ฉันจะเอามันกลับลงไปในน้ำให้เร็วที่สุด เราอยากได้อย่างอื่นมากกว่า และเราก็เจอกุญแจแล้ว แมรี่มากับฉันสิ กุญแจสีแดง หมายความว่าฉันต้องใช้มันเปิดกล่องสีแดง มาดูกันเถอะมีอะไรอีกข้างใน เดี๋ยวก่อน นี่มันระเบิดไดนาไมต์ข้างใน ระเบิดไดนาไมต์ ระเบิดไดนาไมต์ โอ้น่ากลัวสุดๆ เราจะทำยังไงดี เออฉันมีความคิดที่ดีแล้ว หวังว่าฉันพกที่ตัดสายไฟมาด้วยนะ นี่ไงล่ะ แมรี่ เธออยากเป็นคนตัดไหม เธอทำเองดีกว่า ฉันจะลองดู หวังว่าฉันจะไม่ระเบิดไปพร้อมกับระเบิดไดนาไมต์นะ ดูเหมือนว่าสีเหลืองจะเป็นสีที่ถูกนะ มันได้ผล มันไม่ได้ผลต่างหาก แต่ตอนนี้ฉันต้องการไม้ขนไก่ เฮ้ย
Bingo!
นี่มันแย่สุดๆ แมรี่ หยุดเล่นได้แล้วแปะกุญแจอันต่อไปกันเถอะ เร็วเข้า เอาล่ะ ฉันเข้มแข็ง ฉันทำได้ สงสัยจังว่ามันคืออะไร ดูเหมือนว่าจะมีหู โอ้ ใช่แล้วมันคือเยลลี่หมี แต่มันก็ยังอร่อยด้วย แต่ฉันต้องรีบหากุญแจแล้ว นี่ไงล่ะ และฉันจะไม่ทำมันหล่น โอ้ เอ่อมีอาเปิดกล่องสิ
Cool.
อยู่ตรงนี้ไง เปิดเองเลย
Thank you.
งั้นมาดูกัน
Hmm?
ว้าว
Wow!
เออฉันมี glitter เต็มหน้าไปหมดเลย เธอแต่งหน้าสวยๆได้เลย
Yeah!
เธอจะแต่งหน้าไปทำไม ไปหากุญแจอันใหม่ดีกว่า
Let's go!
หวังว่าจะไม่มีอะไรน่ากลัวข้างในนะ น่าสนใจจัง มีบางอย่างเคลื่อนไหว บางทีอาจจะเป็นไดโนเสาร์หรือจระเข้ ไม่หรอก มันใหญ่เกินไป มาดูว่าอะไรอยู่ข้างใน ว้าว ฉันไม่เคยเห็นกิ้งก่าคาเมเลียนตัวเป็นๆมาก่อนเลย น่ารักจัง ฉันว่าฉันส่งมันกลับไปพักผ่อนดีกว่า ฉันแค่ต้องการกุญแจ นี่ไงล่ะ ถึงเวลาเปิดกล่องสีเขียวแล้ว เอาละมาดูกัน สงสัยจังว่าข้างในเป็นอะไร อืม แล้วจะใช้ปืนยิงเงินยังไงเนี่ย
Oh.
โอ้มาดูกัน ว้าว มีเงินเท่าไหร่กันเนี่ย และทั้งหมดเป็นของฉัน ฉันรู้สึกเป็นสาวที่รวยที่สุดในโลก อืมกลิ่นของเงิน ฉันรวยสุดๆ ถึงเวลาเลิกเพ้อฝันนี้แล้ว เอาเงินมาให้ฉัน แต่ก็ไปเอากุญแจอันต่อไปได้แล้ว เออ ถ้าฉันแอบดูนิดหน่อย ฉันเห็นหมดนะ งั้นฉันจะเอากุญแจออกมาอย่างซื่อตรง ฉันรับรู้ได้ถึงสัมผัสดีๆ มันให้ความรู้สึกเหมือนทรายเหนียวๆ และนี่ไงล่ะกุญแจ ถึงเวลาเปิดกล่องสีน้ำเงินแล้ว เอาล่ะ มันมีอะไรอยู่ข้างในนะ อะไรเนี่ย
What?
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันดึงเชือก ว้าว พอดึงเชือกออกมามีเม็ดอัลบิสออกมาด้วย ดึงอีกสิ ฉันคือราชินีเม็ดอัลบิส เจ๋ง ว้าวว้าวว้าว แล้วดูเหมือนมีกุญแจปรากฏขึ้นมาแล้ว
Oh.
ถึงเวลาที่ฉันต้องไปเอาบ้าง สงสัยจังว่าอะไรข้างใน อะ มันคือไส้เดือน เราต้องเอากุญแจออกมาให้เร็วที่สุด จะได้ไม่ต้องจับมันอีก อ่า อีฉันจะอ้วก แมรี่ช่วยฉันด้วย ฮ่า เธอยังชั่ว เจ๋งจัง ฉันได้โต๊ะสีชมพู ข้างในก็เป็นสีชมพูด้วย แต่โฟมมันไม่น่ารักเท่าไหร่นะ ฮ่าฮ่านั่นตลกจัง เธอคิดว่าตลกเหรอ งั้นฉันจะเป่ามันใส่เธอ แมรี่ตาเธอแล้ว หลังจากรอบไส้เดือน ฉันก็กลัวที่จะเอามือเข้าไปข้างใน เออมันเป็นอะไรที่น่าขยะแขยงอีกแล้วเหรอ แต่เธอต้องเอากุญแจนะ ฉันผ่านรอบไส้เดือนมาได้ ถึงจะน่ากลัวแค่ไหนเธอก็ต้องผ่านไปให้ได้ ออมันคืออะไรอะ มันคือลูกตา อืม มันคือเยลลี่ และมันอร่อยด้วย เธอเป็นอะไรไป มันก็แค่ขนม หากุญแจต่อไปสิ อยู่นี่ไง งั้นก็ถึงเวลาของตู้สีฟ้า ไปเปิดมันกัน เราไม่ไหวแล้วที่จะดูว่าอะไรอยู่ข้างใน เอ่อ มีอาเธออยากเป็นคนกดปุ่มไหม เรียบร้อย เดี๋ยวนะ อะไรกัน ดีนะที่ฉันเป็นคนกด ไม่อย่างนั้นฉันคงต้องเป็นคนยืนให้สีฟ้ามากๆนั้นหล่นลงมาใส่ งั้นฉันจะไปเอากุญแจอันต่อไปดีกว่า นี่มันอะไรกัน อ๋อ ผมเหรอ น่าขยะแขยงสุดๆเลย อี แล้วโยนมาที่ฉันทำไม ยาย น่ารังเกียจสุดๆ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ก็นะ แล้วกุญแจอยู่ไหนกัน อ๋อ อยู่นี่ไง ถึงเวลาปลดล็อกกล่องที่มืดที่สุดแล้ว แต่ปรากฏว่ากล่องที่มืดที่สุดมันมีขนมอยู่ข้างใน คุกกี้ และมันเต็มไปด้วยโอรีโอ มีอาขอให้ฉันบ้างสิ โอ้ขอบคุณนะ
What? Oh my god.
เออ มีอาเธอนี่ตะกะมากเลยเธอกินคุกกี้คนเดียวจนหมดเลย อ๋อก็มันอร่อยมาก ก่อนอื่นฉันต้องหากุญแจ เออมันคืออะไรเหนียวเหนียวมึกเมื่อ อ๋อน่าจะเป็นไข่ดิบ แต่ฉันต้องหากุญแจ อ๋อนี่ไงล่ะ มาดูกันเลยว่าอะไรอยู่ข้างในกล่องสีเหลือง มีอาเธอจะเปิดมันไหม แน่นอนว่าเธออยากแต่ฉันไม่ให้หรอกถอยไปย่ะ ชัดเลยว่ามีอะไรเจ๋งๆอยู่ข้างใน
Hmm?
ฮะมีอะไรเจ๋งๆอยู่ข้างในจริงๆด้วย ฮ่าฉันไม่เคยเห็นอะไรตลกขนาดนี้มาก่อนเลย หยุดหัวเราะนะไปเอากุญแจดอกสุดท้ายดีกว่า เราเข้ามีอา ก็ได้เจ้าลูกเจี๊ยบ เอาล่ะ อ๋อ อะไรอยู่ข้างในน่ะ มันคือหนอน เราต้องรีบเอากุญแจออกมาให้ได้ ฉันกลัวจนเกือบจะเป็นลมแน่ หวังว่ามันจะมีอะไรดีอยู่ในตู้นะ มันคือกุญแจสู่อิสรภาพของเรา เราผ่าน challenge นี้ไปได้แล้ว ถึงเวลาออกไปแล้ว นั่นมันเยี่ยมไปเลย เราต้องไปแล้ว มันได้ผล ออกไปกันเถอะ เยี่ยมมาก ฉันคิดออกแล้วว่าทำงานกับบ้านที่น่าเบื่อของตัวเองดี เพื่อมันกลายเป็นปราสาทสีชมพูที่สวยงาม ก่อนอื่นมาทาสีชมพูให้ทั่วบ้านกัน มันต้องออกมาสวยงามมากจนใครๆต้องตกหลุมรักไม่ได้เห็นสีชมพูที่สมบูรณ์แบบของฉันแบบนี้ เหลือแค่ต้องทาสีให้ทั่วเท่านี้ก็เสร็จแล้ว แต่ยังไม่หมดมาเพิ่มรอยจูบของฉันกันด้วยลายฉลุที่ฉันทำขึ้นมา ทากาวลงไป และก็เป่ากากเพชรสีชมพูเข้าไป เวลารอยจุ๊บพร้อมแล้ว ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดกลับมา มาส่องกระจกนิดหน่อยดีกว่าโอ้โหก้อนเมฆเหรอทำให้ฉันได้ไอเดียในการตกแต่งหลังคาแล้ว เอาเทปไฟนีออนมาติดที่หลังคากัน จากนั้นก็ติดสำลีสีชมพูทับลงไป ดูนี่สิ หลังคาของฉันเหมือนเมฆสีชมพูขนาดใหญ่เลย แต่ยังไม่หมดนะ มาตกแต่งหน้าต่างกันด้วยขนนกสีชมพู และที่หลังคาก็ติดลูกโป่งและสัญลักษณ์ของบาร์บี้ที่หลังคาด้วย ฉันรักตัวเองจังเลย เป็นบ้านที่น่ารักมากๆ ฉันมีความสุขจัง โอ้ไงเวนส์เดย์เธอชอบบ้านของฉันไหม พูดตามตรงนะ ฉันอยากเผามันนะ แต่ฉันไม่แตะต้องมันหรอก
Oh my god.
แม่จ๋าเธอทำอะไรอะใจเย็นๆนะบาร์บี้ ฉันจะเผาบ้านของตัวเองให้ไหม้จนเป็นสีดำสนิท แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย บ้านแบบนี้แหละเหมาะกับฉันมาก ตอนนี้ก็เหลือการตกแต่ง แต่ฉันไม่อยากทำให้มือสกปรก เพื่อนของฉันจากยมโลกจะช่วยฉันในเรื่องนี้ได้ นี่ไงเธอมาแล้ว เพื่อนของฉันจูลี่ เธอต้องตกแต่งบ้านของฉัน ต้องทำอะไรนะ ตกแต่งไง บ้านหลังนี้ โอ้ได้เลย มาตอกตะปูกัน ที่ที่ฉันจะแขวนโซ่ไว้ และเราต้องการกระดูกเพิ่ม อืมเวนส์เดย์ไม่อนุญาตให้กินของตกแต่ง การเกาตัวเองด้วยคราดรู้สึกดีจัง แต่ฉันใช้มันทำกรงที่หน้าต่าง แบบนี้ดูดีขึ้น ต่อไปฉันต้องการโลงศพเล็กๆ โทษทีนะที่รบกวน ฉันต้องการฝาโลงมาเป็นแบบสำหรับหลังคานะ โอ้โห เจ๋งไปเลย เป็นโลงศพ ทีนี้ก็ติดที่หลังคาให้ทั่ว ตรงนี้ยิ่งมีกระดูกเยอะก็ยิ่งดี และเหยื่อรายใหม่ของเวนส์เดย์จะโผล่มาจากปล่องไฟ ใช่แล้ว ฉันควรเป็นนักออกแบบจริงๆ เวนส์เดย์ฉันทำเสร็จแล้วอะเก่งมากจูลี่ทำได้ดีมาก เธอสมควรได้รับรางวัล เธอชอบดวงตาของฉันไหมล่ะ กินให้อร่อยได้เลยนะ โอ้ขอบคุณนะ อร่อยมากๆ ทีนี้ก็ติดใบพัดบอกอากาศ เป็นรูปอีกา พร้อมแล้ว ว้าวเวนส์เดย์บ้านของเธอเท่มากเลย ไม่ตีมือเหรอ ก็ได้ บ้านของฉันก็สวยเหมือนกัน สนามหญ้าของฉันกว้างขวางมาก แต่ยังว่างเปล่าอยู่ ทีนี้ต้องปรับปรุงแก้ไขแล้ว พอเปลี่ยนชุดเป็นสบายๆ ก็มาเริ่มตกแต่งสนามหญ้ากัน เริ่มจากต้นไม้ ฉันชอบต้นไม้ต้นนี้นะ แต่ว่าต้องตกแต่งกิ่งก่อน เท่านี้ก็เรียบร้อย ออกมาเป็นหัวใจแสนน่ารัก และทีนี้เราต้องรดน้ำมัน ว้าว มีดอกไม้งอกออกมาด้วยอะวิเศษไปเลย และฉันยังมีไอเด็กมากมาย ยังไม่หมดนะ มานี่มานี่เลยเออเมื่อกี้มันเจ็บมาก โอ้โห แต่ก้อนหินวางอยู่ในแบบที่ฉันต้องการเลย เจ๋งอ่ะ งั้นก็เปลี่ยนชุดกัน สวยงาม แต่ที่นี่ร้อนไปหน่อย ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ฉันจะวางเก้าอี้อาบแดดไว้ที่สนามหญ้า แล้วก็มาดื่มค็อกเทลแสนอร่อยกัน
อืม
อืม สดชื่นจัง เวนส์เดย์เธอชอบสนามหญ้าของฉันไหม เดี๋ยวฉันแสดงให้ดูสนามหญ้าจริงๆเป็นยังไง ก่อนอื่นขุดหลุมศพลงไปสองสามหลุม ใช่ ฉันคิดว่าพอแล้ว ทีนี้ก็เอาป้ายหลุมศพมาติดได้ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย และป้ายหลุมศพที่เหลือ เราจะดึงออกมาจากใต้ดินทันที ใช่ ง่ายมาก ติงมาช่วยฉัน ฉันต้องการพรมสีแดง ที่เป็นโทนสีเลือดสำหรับสนามหญ้า นี่จะเป็นทางเดินของฉัน ทีนี้ก็เอาหัวกะโหลกมา ใช่แล้ว มันต้องดูดีที่ตรงนี้ แต่ก็ต้องมีไฟด้วยนะ จะได้ไม่มืดจนเกินไป ขอบคุณนะติงที่ช่วยฉัน เอาห้าไปเลย เวนสเดย์ทำอะไรอยู่นะ อยากรู้จัง มาแอบดูเธอกันดีกว่า โอ้โห ทุกอย่างที่นั่นดูมืดมน น่ากลัวแล้วก็น่าขนลุกเหมือนเคยเลย เออเธอสอดแนมฉันอยู่เหรอ พอกันทีบาร์บี้ เธอบังคับให้ฉันสร้างรั้วกั้นระหว่างเรานะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะ แต่เราต้องวางยาพิษที่พื้นดินด้วย มันจะได้ไม่เขียวจนเกินไป โอ้ใช่ แบบนี้เยี่ยมมาก สีดำที่มืดมน ดินก็ยังสดอยู่ เยี่ยม สาวๆพวกเธอเก่งมาก บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์นะว่าเธอชอบไหม ได้เวลาตกแต่งห้องกันแล้ว ที่ที่นี่ฉันต้องตกแต่งอย่างสวยงาม เพราะฉันใช้เวลาที่นี่มากที่สุด ได้ไม่เห็นบาร์บี้ข้างนอก ฉันคิดว่าทำพื้นเป็นกระดานหมากรุกจะดีกว่านะ และที่ผนังแขวนภาพใยแมงมุมที่ฉันชอบไว้ รู้อะไรไหมทำไมฉันถึงชอบมัน เพราะถ้าฉันเรียกพวกมันจะออกมา และแน่นอนมันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน รองจากติงนะ และที่ผนังฉันติดชั้นวางของไว้ และแน่นอนมีใยแมงมุมอีกนิดหน่อย วิเศษไปเลย และของประดับอีกเล็กน้อย สีดำที่เหมาะกับฉัน มีทั้งกระดูก เทียน และต้นไม้ที่ไม่ธรรมดา และนี่คือเพื่อนของฉันคาว ขอบคุณนะสำหรับดอกกุหลาบสีดำ แต่ฉันไม่ชอบดอกไม้ เอาล่ะคาวฉันหาที่ให้นาย แต่ฉันต้องการแค่แขนขาของนายสำหรับทำโต๊ะเท่านั้น ตอนนี้ฉันจะมีโต๊ะอยู่ที่มุมนี้ และกระดูกหน้าอกของนายจะเป็นโคมไฟที่เก๋มากๆ ฉันชอบจริงๆ ฉันคิดว่าในหีบนี้มีของสะสมของฉันอยู่ ใช่แล้วมีกะโหลก ฉันคิดว่าเหมาะที่มุมนี้มาก น้ำยาเทียนด้วย และของเล่นอีกมากมาย เอาล่ะ เราก็จะเสร็จกันแล้ว แค่ต้องตกแต่งผนังเพิ่มอีกนิดหน่อย ด้วยรอยเลือดนองๆซึ่งไม่มีใครกล้ามาเยี่ยมฉัน และมือจะได้ไม่เลอะฉันต้องใช้ติง อย่าขยับนะ ถ้าไม่อยากให้มันแย่ลงนะ โอ้ใช่ เธอช่วยสร้างรอยเลือดได้จริงๆ ฉันชอบมาก
Mm-hmm. Mm-hmm.
ติง เธอเป็นอิสระแล้ว ไปได้ขอบคุณที่ช่วย แต่ฉันคิดว่าใยแมงมุมสวยๆตรงนี้ ควรอยู่ที่ผนังมากกว่านะ แบบนี้แหละ ห้องของฉันดูไร้ที่ติแล้ว โอ๊ยน่ากลัวจังเลย แม่จ๋ามันจะทำอะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้ได้เวลาฉันต้องตกแต่งห้องของฉันเหมือนกัน ฉันติดหัวใจปุกปุยไว้ที่ผนัง มันน่ารักมาก และก็มีหัวใจไฟนีออนด้วยนะ ใช่แล้วนี่มันสวยจริงๆ ว้าว น่ารักจังเลย แต่ว่ายังขาดอะไรบางอย่างไป อืม อืม มันคืออะไรนะ ใช่แล้ว ฉันยังไม่มีพรมสีชมพู มันนุ่มมาก จากนั้นฉันต้องการโต๊ะแสนน่ารัก และรูปหัวใจก็เหมาะกับฉันมาก เขาก็สมาร์ทโฟนออกมา และฉันยังมีมันเยอะมากๆ มันสวยงามและเป็นสีชมพูทั้งหมดเลย นานแล้วนะที่ฉันไม่ได้ทำเล็บนะ เพราะว่าจะทำบ้านกัน มาทาเล็บกันดีกว่า สีชมพูก็เข้ากับฉันมากๆ พร้อมแล้ว เจ๋งไปเลยที่มีกระจก ฉันสามารถส่องตัวเองได้ตลอดเวลา และตอนนี้ฉันจะแขวนที่ชั้นวาง เป็นสีชมพูด้วย และก็วางของรักต่างๆ และรูปถ่ายของฉันด้วยล่ะ
Oh, yeah.
ฉันสวยมากๆจนพวกเขามอบมงกุฎมิสเวิลด์ให้ด้วยอะ
Nice.
ฉันคิดว่ามันออกมาเจ๋งมาก ป้ายไฟนีออนที่มีชื่อฉันติดอยู่ และเก้าอี้ตัวเล็กวางไว้ในห้องใหม่ และก็มาเซลฟี่เยอะๆกันเลย โอ้ ฉันนี่สวยมากๆเลย ฉันต้องการของว่างแล้ว สวัสดีผู้ติดตามของฉัน นี่คือบ้านใหม่ของฉันเองนะ ฉันรอให้ทุกคนมาเยี่ยมอยู่ โอ้ โทรศัพท์แบตหมดแล้ว โอ้ยทำยังไงดีฝันร้ายชัดๆ ทำอะไรดีเนี่ย โอ้ จริงด้วย ฉันจะดูหนัง ฉันมีโปรเจคเตอร์ และก็จอขนาดใหญ่ ได้เวลาดูหนังกันแล้ว นี่คือช่องโปรดของฉันที่ YouTube ขอแนะนำให้ทุกคนกดติดตามเลยนะ บาร์บี้ขอแนะนำ แต่ว่าตอนนี้ฉันเบื่อแล้วอะดูคนเดียว โอ้เวนสเดย์ไง
What do you want?
เธอต้องการอะไร มาหาฉันไหม มาเหรอ เย้ ไง ฉันเอาขนมมาให้ด้วยนะ เชื่อฉันมันอร่อยมากๆ เธอจะพร้อมมาลองกับน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่เออขอบคุณนะเวนสเดย์ฉันจะลองดู ก็ได้ มาลองกัน โอ้ อะไรกันเนี่ย มันอร่อยมากๆเลย เธอทำอาหารเก่งจัง ฉันจะรินชาให้เธอนะ ฉันคิดว่ามันก็อร่อยเหมือนกันรสคาโมไมล์นะ ไม่เห็นมีชาเลย เออช่างเถอะ งั้นมาลองกัน อืม อร่อยดีนะ สำหรับพวกเราเพื่อนบ้าน แล้วทีนี้ก็มาดูช่องโปรดของฉันบน YouTube กันนะ มันสนุกที่สุดเลย มันสนุกจริงๆด้วย ใช่ไหม เอาชาอีกไหมล่ะ?